สวัสดีเพื่อนสมาชิก ทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาทดสอบกับแผง โซลาร์เซลล์ หกโวลต์ หก วัตต์ ที่เขาแถมมากับสปอตไลท์อ่ะ พอดีสปอตไลท์มันเสียเลยเอามาทดสอบ ให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูกัน ว่าจะลองเอามาชาร์จ โทรศัพท์แล้วก็ใช้กับพัดลม ตัวนี้ครับเป็นพัดลมหกโวลต์ จะลองมาทดสอบดูกันเดี๋ยวลองไปวัด โวลต์แผงดู ตัวนี้ก็จะเป็นสเปคแผงนะครับ อยู่ที่หกวัตต์หกโวลต์หนึ่งแอมป์ พอดีสายมันขาดจะเลยต่อสายออกมาใช้งานดู เดี๋ยวลองไปวัดที่แดดกันว่าออกกี่โวลต์ เดี๋ยวเราก็จะมาลองวัดไฟดูกัน ว่าโวลต์ลอยจะออกที่เท่าไหร่ ตรงนี้ บวก ลบ เจ็ด จุดหนึ่งสองโวลต์ครับ โวลต์ที่ออก เห็นไหมเอ่ย นี่ เจ็ดจุดเก้า ประมาณเจ็ดโวลต์ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะมาหา ไอเขาเรียกอะไร ยู เอส บี ช่องเสียบ ยู เอส บี ตัวเมียนะครับ เพื่อที่จะเอามา ต่อกับแผงโซลาร์เซลล์ อันนี้เป็นอะแดปเตอร์ที่เสียแล้ว ผมจะเอาตัวอันนี้มัน ลองแกะเอามาดูใช้งานดูกัน ตรงนี้นะครับ จะเอาตัวนี้มันนะ เพื่อที่จะมาเสียบ ทำเป็น ที่เสียบ ยู เอส บี ตัวนี้มันเป็นอะแดปเตอร์เก่าใช้ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวลองเอามาทดสอบดูว่า จะใช้กับ พัดลมตัวนี้ได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวไปลองดูกัน นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบ ต่อเข้าไปที่ ตัวเสียบ ยู เอส บี ว่า จะทำงานหรือเปล่า ด้านนี้น่าจะเป็นลบ อันนี้น่าจะเป็นบวก โอ้ ทำงานครับใช้ได้ ต่อจากแผงตรงนะครับ โอเคเลย เดี๋ยวเราจะไปต่อประกอบกันแล้วก็ ลองเอาไปชาร์จแบตโทรศัพท์ ใส่กับพัดลม ลองดูนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาต่อสายเข้ากับตัวเสียบ ยู เอส บี นะครับ นี่เราเอาอะแดปเตอร์เก่าที่เสียแล้วนะครับมา modify เราจะมาบัดกรีเข้ากับวงจร นี่เราก็ไล่ตะกั่วเข้ากับสายไฟก่อน แล้วก็มาต่อเข้าวงจรที่เราทดสอบเมื่อกี้ อันนี้มาร์กไว้แล้วว่าเป็นลบนะครับ ลบก็น่าจะ เพิ่มตะกั่วสักหน่อย จะได้ติดง่ายๆ อันนี้ เส้นลบ อันนี้เส้นบวก โอเคครับ บัดกรีเรียบร้อย เดี๋ยวลองประกอบ โอเค แล้วเราก็มีเสียบเต้าเสียบ ยู เอส บี แหละ แล้วเราก็นำสายเส้นนี้นะครับ ไปต่อกับแผงโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวทดสอบกัน นี่นะครับ เราก็ได้นำสายไฟมาต่อกับแผงโซลาร์เซลล์เรียบร้อยแล้ว สายก็จะยาวหน่อย เป็นสายเก่า นำมาทดสอบกัน เราจะทดสอบดูว่าใช้ได้ เรานำสายไฟไปต่อกับแผงเรียบร้อยแล้ว รูปร่างก็จะออกมานี้เป็นอะแดปเตอร์ ต่อตรงจากแผงโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวทดสอบเสียบดูกัน โอ้ พัดลมหมุนใช้ได้นะครับ แผง จากแผงหกโวลต์หกวัตต์ โอเคครับ เราทดสอบกับพัดลมเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาลองชาร์จ กับ ลำโพงบลูทูธดู ว่าจะชาร์จได้ไหมนะครับ โอเค ชาร์จได้ นี่ครับ เข้าแล้ว ไฟแดง เดี๋ยวเราจะลองชาร์จกับ โทรศัพท์โดยตรง ว่าจะชาร์จได้หรือไม่ คาดว่าน่าจะไม่ได้ เพราะแผงหนึ่งแอมป์เดี๋ยวลองดูทดสอบดูนะครับ ว่าจะได้ไม่ได้ ไม่เข้าครับ ถ้าเป็นที่อะแดปเตอร์ก็จะบอกว่า output ห้าโวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์ แต่ที่แผงเรามันเป็น หกโวลต์ โวลต์น่าจะได้ แต่แอมป์ หนึ่งแอมป์ เดี๋ยวต้องลองดูทดสอบใหม่ว่า มันเป็นเพราะอะไร หรือไม่ก็ต้อง ซื้อตัวเพิ่มแรงดันโวลต์มา ใช้งานดูนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคครับวันนี้ ทดสอบผ่าน เราก็สามารถเอาไปชาร์จกับ power bank ก็ได้ครับ เพื่อมาชาร์จเก็บไปกลางคืน เพื่อใช้งาน ชาร์จโทรศัพท์ก็ได้ เดี๋ยวผมลองเอา power bank มาทดสอบดีกว่า นี่นะครับ เราก็ได้นำ power bank มาลองชาร์จดู ว่าจะเข้าไหม เดี๋ยวลองดู ขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเข้านะครับ แต่อาจจะไม่แรงเท่าไหร่ Input สองแอมป์ ก็อาจจะเข้าช้าๆนะ ต้องรอดูกัน สำหรับคลิปนี้ก็ทำมาเพื่อให้ ทดลองดูนะครับว่า แผงโซล่าเซลล์เก่าๆ ก็ไม่ควรเอาไปทิ้ง ลองมาใช้งานดู กันว่ามัน ก็ จะใช้งานได้ ใช้ชาร์จลำโพงบลูทูธ พัดลม ทำงานได้ ก็เป็นแบบทดสอบอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆชาว โซลาร์เซลล์ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ